ต้นใหญ่ด่างสวยทุกใบ
แล้วก็ด่างมาก
เห็นนะคะ FC
ยังไม่ได้ทำเก็บไปทางครับตัวนี้300นะครับ
ค่ะ อันนี้ ค่ะมี4ใบ
4ใบ
ค่ะใบใหม่กำลังกลางด่างสวยมาก
1,900 บาทมีตำหนิตรงนี้นิดนึง
นี่ มีตำหนิตรงนี้กับตรงนี้
นี่ก็มีชื่อว่า
อันนี้ระงดจ้า
ระงด
ค่ะเป็นไม้วางข้อ
นี่ รอดไหม
หลอดไม้กำลังมาแต่มันก็หักยอดนิดนึง
วันนี้ได้มา2นะครับ
<laughs> ค่ะได้มา 2 ค่ะ
นี่นะครับ ระงดของเรา
ระงด
นี่เลย
อันนี้บนกระดาษดำด่างค่ะ กระดาษดำด่าง
โอ้ตัวนี้ ทำไมเส้นมัน ใบนี้สวยงามมากนะครับ
สวยค่ะนี้จะเป็นตัวขายดีค่ะของสวน
ไม่พอทุกรอบนะครับนี่
ค่ะไม่พอทุกรอบเลย
เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ นี่เลย
อันนี้บุตรสราคำด่างเหลืองค่ะ
นี่นะครับ
นี่ด่างทุกใบสวยมากเป็นไม้หน่อ
นี่สวยงามเนาะตัวนี้ฟอร์มสวยงามมากครับ
ค่ะ สวย อันนี้จันดำมิ้นด่างชมพูค่ะ
ไอตัวแพงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวเพลงเลยตัวท็อปเลยตัวนี้
ตัวท็อป สวยงามจริงครับ
สวยงามมาก
จันดำมิ้นด่างชมพูนะครับ
ค่ะ
เจอแม่ค้าคนสวยเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะอ้อมไม้ด่างบ้านสวนนะคะ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านสุขสำราญอำเภอกระสังตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สุขสำราญนะครับ
ค่ะสวัสดี FC ด้วยนะคะ
ใครที่ ฝากกดติดตามมือใหม่ลุยสวนแล้วก็อ้อมไม้ด่างบ้านสวนนะครับ
ค่ะ ลุยสวน ค่ะ
ในสวนของเรานะครับก็จะมีบอนสีขายดีมาก
ค่ะบอนสีค่ะส่วนมากลูกค้าจะมาบุกสวนเลยค่ะ
สวนมาก บุกสวนเลยมาซื้อที่สวน
<laughs> ใช่
วันนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่
ชมก่อนค่ะ
ชมก่อนค่อยมาฟังราคาตรงนี้เลย
ค่ะ
นี่บน เตียงของเรา
บนเตียง
แล้วก็มานี
<laughs> นี่บนหลัง
่ บนลังเก้าอี้
ก็
นี่นะครับ จะเป็นไม้ทำเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าหมดแล้วก็มันรอนานนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแ
ค่ะต้องรอทำจำนวน
ต่ละรอบมันจะมีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันมานะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับมันจะไม่แบบ ต้นเท่ากันที่เราถ่ายเนาะ
<laughs> น้องโตไม่ทัน <laughs> ใช่
คือ โตไม่ทันพยายามเก็บได้ก็เก็บเลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
บอนสีก็มีนะเพื่อนนี่
ค่ะบอนสี
บอนสีก็
จะอยู่ในตู้ยังไม่ได้เปิด
มีทั้งหมดกี่ตู้ครับบอนสี ตอนนี้
<laughs> วันนั้น20วันนี้เพิ่มมาอีก5
20 เป็น25
เป็น25ตู้
รอบบ้านเลยเนาะ
ค่ะรอบบ้านเลย
เพื่อน
ค่ะ
อยู่รอบบ้านเลยนะครับบอนสีใครที่แวะมาก็
ค่ะ ค่ะ
มาได้นะครับ
เดี๋ยวก็ จะทำเพิ่มอีกเรื่อยๆค่ะ
ทำเพิ่มไปเรื่อยนะครับ
ค่ะ
รอบสระนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> รอบสระไปเลยจะได้ FC เดินทั่วถึงเลย
<laughs>
อีกปีก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
ใช่
นี่
ค่ะ
วันนี้ FC มาจาก
สุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ปั่นจักรยานออกกำลังกายมาที่สุรินทร์เนาะพี่เนาะไกลเหมือนกันเนาะพี่เนาะกี่กิโล
มาถึงนี่ก็น่าจะ20
20 โลค่ะ
20 กว่าๆนะครับ
ค่ะ
นี่ครับออกกำลังกายนะครับ
ค่ะออกกำลังกายมาเยี่ยมชมสวน
โน่น
ค่ะ
ต้นไม้ของเราเตรียมส่งวันนี้นะครับ นี่มาบุกสวนส่วนมาก
บรรยากาศ
FC ก็จะมาบุกสวนนะครับรถทุกต้นเพื่อนๆมาเริ่มต้นที่
ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นที่
อันนี้
บุษราคำอันนี้ฟูมินค่ะ
บุษราคำฟูมิน
ค่ะด่างฟูมินค่ะ
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
สวยค่ะอันนี้2,200ค่ะ
ไอตัวนี้เป็นไม้ชินตานะครับเพื่อนๆจะแข็งแรงมากเลยนะครับชินตานะครับ
ค่ะเป็นไม้ชิ้นตาค่ะ ใช่ มี2กระถางนะคะ กระถางละ2,200เลยทั้ง2กระถางค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้กระถางที่2
บุษราคำฟูมิน
ค่ะฟูมินค่ะ
ต้นใหญ่นะเพื่อนเนี่ยอ่ะเราดูนะครับนี่
ค่ะ อันนี้ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ ใบเยอะด้วยแข็งแรงมาก
ค่ะแข็งแรงค่ะ
เป็นชิ้นตานะครับ
ชิ้นตา ต่อไป
ส่งฟรีทุกต้นนะครับ
ค่ะส่งฟรีทุกต้นเป็นราคารวมส่งแล้วนะคะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ
นี่
FC
ยังไม่ได้ทำเก็บไปทางครับตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อันนี้บุษราคำด่างเหลืองอันนี้ไม้โหน
ตัวนี้สวยครับ
สวยมากด่างทุกใบเลยต้นใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะอยู่ที่ 3,900 ค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เลยเนาะ
ค่ะเอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลย
ด่างทุกใบครับเพื่อนๆนี่
ด่างทุกใบ ค่ะสวยมากใบใหม่มาสวยมากเลยสเตียเต็มใบ 3,900 นะคะ
3,900 บาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
มาไอตัวนี้ขายดีทุกรอบเพื่อนๆ
อันนี้ ค่ะ อันนี้เซเรนค่ะ
เขาเป็นอะไรนะครับ
เป็นราชินีไม้ใบ
ราชินีไม้ใบนะครับ
ค่ะ ใบใหม่บางสวยมากอันนี้ก็จะอยู่ที่ 2,200 ค่ะ
2,200 บาทส่งฟรีนะครับกระถาง
ส่งฟรีมี2 กระถางนะคะ
ราคาเท่ากันไหมครับ
อันนี้จะ 2,300
อ๋อ นี่ตัวนี้2,300
กระถางที่1 2,200 กระถางที่2ก็ 2,300 ค่ะ
อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆกระถาง 2,300 นะครับ
ค่ะมี4ใบ
4 ใบ
ค่ะใบใหม่กำลังกลางด่างสวยมาก
ใบใหม่กลางสวยมากครับเพื่อน
ค่ะ ต้นใหญ่แล้ว
นี่
ค่ะ
ประมาณ30เกือบ40 เซนเพื่อน
ค่ะ อันนี้
ต่อไปตัวที่ขายดีที่สุด
ค่ะกระดาษดำด่างค่ะ
ตัวนี้ขายดีก็คือแบบมันจะมีมาทีละหนึ่งต้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะหมดแล้วมั้งครับเนาะ
นี่หมดแล้วยังไม่ได้งัดจากหนอ
<laughs>
<laughs> อันนี้780ค่ะ
โอ้ตัวเนี้ยต้นใหญ่กว่าทุกรอบเลยนะเพื่อน
ค่ะต้นใหญ่ด่างสวยทุกใบ
แล้วก็ด่างกว่าทุกรอบเลยนะ
ค่ะกำลังตั้งท้องอีกมาแล้วเนี่ย นี่กำลังหลอดใหม่จะมาอีกแล้ว
เท่าไหร่นะครับ
อันนี้780ค่ะ
780นะครับห้ามพลาดตัวนี้เพื่อน
ค่ะ ห้ามพลาด
สวยงามมาก
อันนี้ก็จะเป็นพัดบุก
พัดโบกด่างนะครับ
ค่ะด่าง ลูกก็ด่างนะคะมีลูกด้วยนี่ ซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่
อ๋อนี่ลูกของเขานี่
ใช่ ลูกด่าง
พัดโบกด่างนี่ให้ดูความด่างนี่ตรงนี้เพื่อน
ค่ะ ค่ะ อันนี้980ค่ะ
980 บาทครับเขาเรียกด่างอะไรครับด่างเหลือง
ค่ะ ด่างเหลืองค่ะ
ด่างเหลือง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จันดำมิ้นด่างชมพู
เสน่ห์จันดำมิ้นด่างชมพู
ค่ะอันนี้2,000ค่ะ
ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะเพื่อน
ค่ะนี่เป็นไม้หน่อนะคะตัวท็อปเลย
นี่ เป็นไม้หน่อ
ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ทำจำนวนไม่ทันเหมือนกัน อันนี้กระถางที่2ก็1,900ค่ะ
1,900 บาทนะครับ
ค่ะกระถางแรก2,000กระถางที่2 1,900กระถางที่1กระถางที่2ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะสนใจต้นไหนก็แคปมาได้เลยจ้ะ
2,000 กับ 1,900
อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ อันนี้อะไรจำชื่อโปโตล่าไหมคะลุงโปโตล่าอันนี้1,000ค่ะ
โปโตล่า โปโตล่าอยู่ใน
ตระกูลอะไรเนาะไหมคะก็จำไม่ได้
อะโลกาเซียใช่ไหมครับ
อโลคาเซีย
โปโตล่า
ค่ะ
เวลาใบเขาใหญ่เขาจะเป็นแบบไหนครับ
ใบยาวๆหยักๆสวยมาก
หยักๆแล้วก็มีความด่าง
ค่ะ ค่ะด่าง
อ๋อนี่ครับเพื่อน
อันนี้เอามาแบ่งปันใบใหม่ก็ด่างนะคะเดี๋ยว ขาด่าง 1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรี
มา
อันนี้ก็จะเป็นระงด
ระงด
ระงดเป็นไม้วางข้อนะคะ
นี่ ตัวนี้หายากไหมครับ
หายากค่ะ
รอบนี้ได้มากี่กระถาง
มาสอง
2
จะมีกระถางละ700หนึ่งกระถาง
ไอกระถางนี่กี่บาทครับ
อันนี้700 ค่ะแล้วจะมี800อยู่ฝั่งโน้น
700 มา ขอดู800หน่อย
800
มา
800ใบจะใหญ่กว่า นี่
800ใบใหญ่กว่าจริงเพื่อน
ค่ะเดี๋ยวน้องจะมีขาดนิดหน่อยนะคะ
นี่มีตำหนิตรงนี้นิดนึง
นี่ มีตำหนิตรงนี้กับตรงนี้ขาด
นี่ครับ
อันนี้800เป็นไม้วางข้อรากเดินดีแล้วนะคะ
คือหายากมากเนาะครับเนาะ
ใช่ มันหายากมีสองกระถางค่ะ
มี2 กระถางนะครับ หมดแล้วหมดเลย มา
อันนี้จะเป็นกวักใบโพด่างวากิ้ว นี่
นี่ดูใบใหม่ของเขาครับ
ค่ะใบใหม่สวยมาก
ฮาร์ปเลยนะครับนี่
ฮาร์ปเลยวากิ้วมาเลยตัวนี้จะหายากเป็นไม้เรอันนี้2,800ค่ะ
2,800 บาทนะครับส่งฟรี
ใช่ค่ะส่งฟรีราคารวมส่งแล้ว
ตัวท็อปเลยนะครับใช่ตัวท็อปของเขาเลยครับ
ตัวท็ อปเลย
ไอตัวกวักใบโพนี่ครับ
ใช่ ต่อไปก็จะเป็นรวยซับ
มา ตัวนี้สวยงามมากครับ
ค่ะอันนี้ก็ขายดี รวยซับกระถางนี้1,000 บาท
รวยทรัพย์
มีตำหนินิดหน่อยเพราะพอดีเมื่อคืนหมามันมาจัดการ โอ้
1,000 บาทนะครับส่งฟรี
ค่ะส่งฟรี
มาต้นนี้เลย
อันนี้จะเป็นอันโบ อันนี้เป็นไม้วางข้อเหมือนกันอันนี้
อันโบ อ๋อนี่รอดไหม
กำลังแทงใช่กำลังแทงใบมา แล้ว
สวยงามมากครับ
หนึ่งใบกับหนึ่งหลอด
1 หลอด
ใช่อันนี้500นะคะ
500ถ้วนนะครับส่งฟรี
ค่ะ 500ถ้วนส่งฟรีค่ะ
อันโบนะครับ
อันโบ
ต่อไป
ไปก็จะเป็นหน้าวัวหัวใจ
หน้าวัวหัวใจนะครับ
ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ450ค่ะ
กี่ใบครับ
อู้
ลายใบเนาะ
อันนี้6ใบมั้งโอ้5ใบกับ1โหลด
5 ใบกับ1หลอด
ใช่ไหมอันนี้ใช่
แข็งแรงมากแล้วครับเพื่อน
ใช่นี่โหลดใหม่กำลังจะมา
นี่ครับ
ใช่โหลดหรือดอกมันนะ <laughs> อันนี้450
กี่บาทนะครับ 450ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประกาศเสน่ห์จันทร์แดงกลายลายเมฆ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์แดงกลายลายเมฆ
แดง เสน่ห์จันทร์แดงนะครับเพื่อนแล้วก็กลายแล้วก็ลายเมฆด้วยครับ
อันนี้เป็นไม้หายาก ใช่
ลายเมฆก็จะเหมือนแบบ
นี่
นี่ครับ
ดูชัดๆใช่
เหมือนพวกพาริโซนะครับที่เป็นลายนะครับเพื่อน
นี่ลาย
โอ้ตัวนี้สวยเนาะ
สวย
มันกลายก็คือใบเขาหยิกๆแล้วก็ลายเมฆ
หยิกๆค่ะ ใช่
ตัวนี้ยังไม่มีใครมีมาขายนะครับเพื่อน
ยังไม่มีค่ะอันนี้1,400ค่ะ
ๆมีต้นเดียว
ใช่มีต้นเดียว
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะต้น
1,400ครับเพื่อนๆ
ใช่
ต้นกอมากเลยครับ
โฟมโกสวยมากใบเยอะ
ใบเยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็นขันหมากด่างเหลือง
ขันหมากด่างเหลืองนะครับ
ค่ะ อันนี้800 บาท
ต้นนี้อยู่ในอโกนิมานะครับ
ใช่
สวยงามมาก
สวยมาก
800ถ้วนนะครับส่งฟรี
800 ถ้วนส่งฟรี
มา
ต่อไปจะมากวัก ครีมสามสี
กวักครีมสามสี
ค่ะ
ตัวนี้สวยเนาะ
นี่สวย
มันทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะนี่มันเริ่มกัดสีแล้ว
เนาะ
นี่ครีมสามสี
มันเป็นครีมสามสีทุกใบ
ใช่450
450
450มี2 กระถาง
ตัวนี้จะเป็นไม้
อันนี้เป็นไม้หน่อ
หนอนครับ
ใช่
450
ค่ะอันนี้กระถางที่1
410กระถางที่หนึ่ง
กระถางที่2
กระถางที่สอง
ค่ะ
ต้นที่หนึ่งก็จะสูงกว่านิดนึง
ค่ะนี่ต้นที่3ก็จะ500นี่ต้นใหญ่มาหน่อย
ต้นที่สามก็จะสูงกว่าเขาเลยนะครับ
ใช่
500ส่งฟรี
500ส่งฟรีดู
ต้นนี้ใบก็สวยครับเพื่อน
ใบใหม่มาสวยมาก ค่ะ500
500ส่งฟรี
ต่อไปก็จะเป็นกวักใบโพขาวอันโบอันนี้ขายดีตอนนี้เหลือต้นเดียวแล้ว
อันโบนะครับเพื่อนๆอันนี้ มาเถอะมานี่ครับไหมครับ อันนี้มันต่างกันนะเพื่อนๆ
อันนี้จะเป็นด่างวากิ้ว อันนี้จะ
ห้าม เข้าใจผิดนะเพื่อนอันนี้ที่เราเห็นประจำอันโบคือตัวถูกไอตัวเนี้ยตัวท็อป
ใช่ ใช่อันโบ ตัวท็อปตัวแพง
ตัวแพง
ใช่วากิวไหมใบใหม่น้องกัดสีเป็นวากิวไอ้กัดด่างวากิวมาแล้ว
เนี่ยเขาจะเป็นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเปรียบเสมือนตัวนี้ก็จะด่างแบบนี้เพื่อนเนี่ย
ใช่ด่างสเตียเต็มใบแบบนี้
จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นเหมือนพวกบอลกระดาษ
ใช่ ใช่
นี่ตัวเนี้ยคือตัวท็อป
ยิ่งด่างเยอะก็ยิ่งแพงค่ะ
วากิวเนี่ยคนละตัวกันนะตัวนี้กี่บาทนะบอกอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอันนี้ 2,800ค่ะ
2,800มีกระถางเดียว
ใช่
ไอเนี้ยที่เราเจอประจำ
ค่ะอันนี้ขาวอันโบ
ขาวอันโบ
อันนี้500ค่ะ
500ส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีค่ะ
นี่
ร้อยร้อยสายพันธุ์
อันนี้ก็จะเป็นด่างมิ้นท์นะคะ
ด่างมิ้น
ใช่เป็นออกมิ้นท์มาแล้ว ต้นสูงมาก อันนี้500ค่ะ
ด่างมิ้น
ค่ะกวักใบโพธิ์ด่างมิ้นท์ค่ะ
ไอตัวนี้ต้นสูงมากเลยครับ
ค่ะสูง
เกือบ 50 เซนมั้งครับนี่500
ค่ะ
บาทถ้วน
ค่ะรวมส่งค่ะ
รวมส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีอันนี้อะไรภูระเบิด
มา รูระเบิด
ภูระเบิดด่างเหลืองด่าง
ด่างไหม ด่างไหมครับ
ด่าง
รูระเบิดด่าง
เหลือง
เหลือง
ค่ะ250
นี่นะครับเพื่อนๆนี่250ส่งฟรี
ส่งฟรี นี่ก็จะเป็น
มา ประกายดาว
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 นี่ด่างชมพูทุกใบเป็นฟอร์มโก
มันเป็นเหมือนกลายเลยครับเนาะ
ค่ะมันกลายแล้วชมพูแล้ว
กลายชมพู ถ้ากลายเงี้ยมันจะสวยเพื่อนเวลาใบเขาเยอะๆเนี่ย
สวยมาก ดูก้าน เขาด่างชมพูลายชมพูเลย
เวลาเขากลายครับเพื่อนใบเขาจะมี
ค่ะ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่เรียงกันขึ้นแบบเนี้ยจะฟอร์มสวยเพื่อน
ใช่ ค่ะ ใช่ อันนี้จะอยู่
เขาจะ มองไม่เห็นก้าน
ที่900 บาท
900ถ้วนนะครับส่งฟรี
ค่ะ 900 ส่งฟรี แล้วก็จะมีไซส์300
มา
400
ตัวนี้กี่บาทครับ
อันนี้380
อันนี้ก็ประกายดาวอันนี้ก็กลายเหมือนกันเพื่อนเห็นไหมใบมันหยิก
ใช่ กลายเหมือนกัน ใช่ สวยชมพูแล้ว
ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้380ค่ะ
380นะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีต้น400
ส่งฟรี 400สูงมากครับ
ค่ะจะใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย กว่านิดหน่อย
ใหญ่เยอะ
ค่ะเยอะอยู่ <laughs> ใช่400รวมส่ง
ประมาณเกือบ60 เซนเพื่อน 400 ถ้วนนี่หลอดไม้
ค่ะ หลอดใหม่เนี่ยกำลังมาแล้ว
เป็นไม้นอนะเพื่อน
อันนี้เป็นไม้ ยกเป็นไม้ยอด
เป็นไม้ยอดใช่ไหมครับ
ใช่
สองกระถางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไม้ยอดเพื่อน
แล้วต่อไปจะเป็นต้นเล็ก ต้นเล็กกระถางนี้200
200ส่งฟรีประกายดาวต้นเล็ก
ส่งฟรี ค่ะอันนี้150
150ส่งฟรี
ค่ะส่งฟรี
มี150ด้วยเพื่อนเอา
ค่ะมี50ค่ะ
มา
อันนี้จะเป็นกวักมรกตด่างเหลือง
กวางมรกตด่างเหลือง
ค่ะอันนี้480
นี่เพื่อนดูนี่เนี่ยด้วย นี่ครับไอ้ก้านนี่นะครับ
ค่ะตะมุตะมิน่ารักเอาไปไว้โต๊ะทำงานใช่สวยมาก380
แต่มันด่างเกือบทุกใบนะครับเนาะ 380ส่งฟรีนะครับ
โอ้อันนี้480 <laughs> อันนี้จะ380นี่อันนี้จะด่างลูกเขาด่างมา
480 อันนี้380
ค่ะ
เอาเพื่อนเพิ่ม
380 เพิ่มนิดมา
อันนี้สวยนี่ครับ
เพิ่มมา100อันนี้450 นี่แต่อันนี้สวย
นี่ครับ 480
ใช่480เนาะแม่ค้าก็วนไปวนมา
<laughs> มาต่อไป
อันนี้กวักพระพรหม
ป่าด่าง
ป่าด่าง อันนี้กระถางละ200
200ถ้วนหนึ่งกระถางอันนี้ล่ะทำไมจะ
ค่ะ อันนี้ก็200 เหมือนกัน
กอจัง
มีสองกระถาง
นี่ได้กี่ต้นอันเนี้ย
อันนี้
สอง เหมือนสองเลยนะครับเนาะ
ค่ะน่าจะ หนึ่งต้นนั่นแหละ
หนึ่งต้นแต่มัน
ใช่มันออกมาเป็นแบบหลายใบแล้วไง
200นะครับเพื่อนๆถางละ 200ส่งฟรี
ค่ะกระถางละ 200 ต่อไปก็จะเป็นโชค9ชั้นนะคะ
โชค9 ชั้น
มาตัวท็อปเลยด่างดำชมพูดำดำชมพูสวยมาก
นี่นะครับดูใบนี่เพื่อนสังเกตดูใบนี้นี่เนี่ยไอใบนี่เนี่ย
ใช่ ค่ะ อันนี้ 1,999 บาท
ดำชมพูนะเพื่อนเนี่ย
ค่ะดำชมพูค่ะ
สวยจริงตัวนี้
สวยมาก 1,999 บาท
1,999 บาทนะครับ
อันนี้ก็ด่างชมพู โชค 9ชั้นด่างชมพูนี่
นี่
ชมพู อันนี้ 1,000 บาท
นี่ครับเพื่อนๆนี่
ชมพู
1,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรี
ตัวนี้ก็ฟอร์มใหญ่เหมือนกันครับ
ฟอร์มใหญ่สวย
นี่
เอาไปเป็นกระถางได้เลย
ใบเยอะมากเลยครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีไซส์ 350อันนี้จะเป็นด่างเหลือง
310ไอ้ตัวนี้เป็นไม้อะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็น
เมล็ดแล้วนะครับ
ไม้หน่อแล้วครับ นี่
อันนี้โน
หน่อค่ะ
อันนี้นอ
ใช่ อันนี้พ่อค้าเขาเป็นคนทำไงก็ต้องถามพ่อค้า <laughs> ใช่350
อันนี้ไม้นอเพื่อน
บาท
350นะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เมล็ด100ขายหมดยังครับ
ยังมีอยู่บ้างค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีชมพูเลย
<laughs> เริ่มโตเยอะมากเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีกระถางละ480ด่างชมพูเหมือนกัน
480
ค่ะนี่ก็ด่างชมพู480จะมีอยู่4กระถางเอ้ย3กระถางหรือ4กระถาง อันนี้กระถางที่1
480มี4กระถางครับ
ค่ะกระถางที่ 1
เบอร์1 นะครับ ส่งฟรีเพื่อน
อันนี้เบอร์2
เบอร์2นะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี เบอร์
เบอร์3 กระถางสีขาวนะครับ
3 ค่ะ หลอดใหม่กำลังมาแล้ว
นี่ ส่งฟรี
ส่งฟรีอันนี้กระถางที่
เบอร์4
4ค่ะ สวยมาก
นี่
รีบๆนะคะ FC เดี๋ยวไม่ทัน ต่อไป
มา ต่อไปก็
ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์เงิน
เสน่ห์จันทร์ เงินนะครับ
ค่ะนี่280
280ส่งฟรีนะครับ
ค่ะมีอยู่กระถางเดียว อันนี้ก็จะเป็นกุ้งจากแม่ด่างมันหลุดเขียว
กุ้งจากแม่ด่างหลุดเขียวขายในนามหลุดเขียว
ค่ะ ในน้ำหลุดเขียวไปเลย 150
ขายในนามหลุดเขียว 150นี่นะครับแม่เขาใบใหญ่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขายไปหมดแล้ว
ขายดีมากห้ามพลาดหมดแล้วนะเพื่อนเนี่ย
<laughs> อันนี้จะเป็นออดิบเหลืองอันดามัน
ออดิบเหลืองอันดามันนะครับ
อันดามัน ด่าง อันนี้200ค่ะ
200ถ้วนนะครับ
ค่ะรวมส่ง
ส่งฟรีนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมบ้าน
กวักพระพรหมบ้าน
แม่ด่างแต่น้องหลุดเขียวค่ะ
กวักพระพรหมบ้าน
ค่ะ
แม่เขาด่างแต่เราขายในนามลูดเขียว
หลุดเขียวค่ะ
กี่บาทครับ
อันนี้ก็200ค่ะรวมส่ง
200ส่งฟรีนะครับ
ค่ะเป็นโฟมสวยแล้ว
ตัวนี้ขายดีมาก
ขายดี
หมดแล้วมั้งครับนี่
เหลือไม่เยอะหรอก
<laughs> ไอ้กวักพระพรหมขายดีมากเพื่อน
ใช่ยิ่งอันด่างด้วยโอ้เพิ่งแต่งัดออกจากต้นแม่ลูกค้าก็
<laughs>
จองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
ค่ะอันนี้จะเป็นช้างขาว
ช้างขาว
ค่ะช้างขาว อันนี้ก็ส่ง350
350ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ส่งฟรี อันนี้ก็จะเป็นช้างเหลือง ช้างเหลืองกระถางละ200
ช้างเหลืองกระถางละ200
ค่ะ นี่
สวยงามมาก
ช้างเหลืองมีจำนวนนะคะเริ่มต้นที่100
ช้าง
บาท
เริ่มต้นที่ 100 มีจำนวน
100 บาทค่ะมีจำนวน นี่ก็จะเป็นโอกิ
โอกิ
โอกิ200เหมือนกัน
200ถ้วนนะครับส่งฟรี
ค่ะ ฟรีมี2กระถาง มีกระถางที่2
กระถางที่2
กระถางที่ 1 ค่ะ
กระถางที่ 1 200ถ้วนส่งฟรีนะครับ
200 ถ้วนส่งฟรี ต่อไปก็จะเป็นผู้ฉลูด่างเหลือง
พลูฉลุด่างเหลืองกระถางที่1
ด่างเหลืองค่ะ ถางที่1ถางที่2 กระถางละ 280
กระถางที่ 2 กระถางละ280นะครับ
ค่ะด่างเหลือง
ด่างเหลืองนะครับ
ค่ะ
พลูฉลุก็ขายดีอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะดี อันนี้ก็อีพิมาเบิล
นี่ครับตัวนี้ก็ขายดีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้กระถางละ100เลยค่ะ
100รวมส่ง
ค่ะกระถางละ100รวมส่ง
100รวมส่ง
ค่ะสามารถ FC จะเอาเป็นคู่
100รวมส่ง
ค่ะ อันนี้จะเป็นภูฉลุด่าง ด่างธรรมดาด่างขาว
ภูฉลุ
ค่ะด่างหินอ่อนประมาณนี้
ด่างหินอ่อนด่างธรรมดา
ค่ะ อันนี้คู่150ค่ะ
คู่ละ150ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างหินอ่อน
โชคเก้าชั้นด่างหินอ่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้ น่าจะผสมกับแม่ชมพูด้วยแหละแต่ว่าขายในนามหินอ่อนไปก่อน
ขายในนามหินอ่อน
ค่ะ กระถางละ400
กระถางละ400
ใช่มีจำนวนประมาณ
กระถางละ400ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ 8กระถางมั้งจำนวน ได้มาต้นเล็กๆอันนี้กอริออซัม
กอริออซัมนะครับ
ค่ะกอริออซัม300ค่ะ
300ถ้วนนะครับ
ค่ะ
นี่
สวยใบใหม่มาใช่
ไอ้ตัวนี้สวยนะครับเนาะ ถ้าเขาใบใหญ่นะครับ
ใบใหญ่มาจะสวยมาก
สวยมากเพื่อน
อันนี้จะเป็น Pink Princess
พิงปินเซตนะครับ
Pink Princess อันนี้180ค่ะ
180 บาทนะครับส่งฟรี
ค่ะส่งฟรี อันนี้ก็จะเป็นเซต3
ตัวนี้จะขายเป็นเซตนะครับ
ค่ะจะได้
3 กระถาง
รวยๆแคระ
รวยแคละ
ออดิบเหลืองอันดามันแล้วก็ช้างเหลือง
เซตละ
อันนี้เซตละ280
280นะครับได้3กระถางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซตที่1
เซตที่1อันนี้จะเป็นเซต
เซต
พลูงาช้างกับโอกิ ได้2กระถางนี้ก็250
250นะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่ง 250ส่งฟรี
คู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมบ้านที่แม่ด่างมหลุดเขียวต้นเล็กจะจัดเซตอยู่ที่250
นี่ครับไม่เล็กเท่าไหร่ต้น
<laughs> มันโต
โตแล้วเพื่อนเนี่ยโตเยอะอยู่ครับ
ค่ะ มีอยู่ประมาณ2เซตมั้ง
มีอยู่ประมาณ2ชุด
ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะงัดอีกเรื่อยๆ
ชุดละกี่บาทครับ
อันนี้เซต3กระถาง250
คุ้มมากเพื่อนส่งฟรีด้วย
ค่ะคุ้มมากค่ะ
จริงเพื่อนเนี่ย
ใช่
3กระถางเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโชคเขียว
โชคเขียว
ค่ะโชคเขียวเราก็มีจำนวนเยอะอันนี้ก็3กระถาง230
230ส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรี อันนี้ก็จะเป็นกระดาษด่างขาว
กระดาษด่างขาว
ค่ะมีอยู่ต้นเดียว
มีต้นเดียว
3ต้นแต่นั่นต้นมันใหญ่แล้ว <laughs> นี้350
350ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี อันนี้จะเป็นสยามมอน
สยามมอน
สยามมอน200
ตัวเนี้ยมันจะใบฉีกใบใหญ่
ใช่ยิ่งโตยิ่งสวย สำหรับ FC ที่ชอบใบเขียวๆต้นเขียวๆ
อันนี้กี่บาทครับ
<laughs> อันนี้200ค่ะ
200ถ้วนนะครับส่งฟรี
จ้าส่งฟรีต่อไปก็จะเป็นกล้วยแดงอินโด
กล้วยแดงอินโดนะครับ
ค่ะอันนี้
นู่นแม่เขาใช่ไหมครับ
นู่นแม่เขาอยู่ตรงนู่น
นู่นแม่เขาเพื่อน
<laughs> อันนี้300รวมส่ง
300รวมส่งนะครับ
ใช่
สวยครับเพื่อน
ค่ะก็หมดเท่านี้
นี่นะครับ
เดินชม ใช่
มาเดินดูแม่พันธุ์
ค่ะ นี่แม่พันธุ์บุตร
ความสวยงามก็จะเป็นไม้ทำเองครับเพื่อน
ใช่ ใช่อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์บุตรชมพ
บุตรชมพู
ู อันจะเป็นบุตรเหลือง
บุตรเหลือง
ค่ะนั่นจะเป็นแม่พันธุ์พวกไทคอน
นู่นเพื่อน
อันโบ
ตัวที่เด็ดอันนู้น
อันนั้นตัวที่เด็ดอะไรนะไอ
ห้ามซื้อในคลิปนี้นะ
อีพีอะไรนะ
ไอตัวนี้ชื่อว่า
ชื่ออะไรนะทัศ
Yellow Flame
Yellow Flame ค่ะ ค่ะ มียอดอยู่เดี๋ยวกำลังทำจำนวนอยู่ใจเย็นนะลูกค้า
นี่ครับ
FC
ตัวนี้ขายดีครับ Yellow Flame
<laughs> ขาย ดี Yellow Flame
นะครับ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์
นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ค่ะฝนตกก็จะ แฉะๆหน่อยเนี่ยทำไม่ทันขายนี่
มา ไอตัวนี้ไม่ทันขายเพื่อน
ค่ะ
ทางไอใบหลุดเขียวแล้วก็ด่างนะครับ
ด่างค่ะไม่ทันเลยตอนนี้ก็ตั้งแม่เพิ่มมา2แล้วตั้งใหม่อีก2
สวยงามเนาะ
สวยมาก
นี่ก็ตั้งแม่มาเพิ่ม
ใช่ตั้งเพิ่มอีก2
ตั้งเพิ่มอีก2
ใช่ จะทำให้ทัน FC ทุกคนเลย
นี่ครับ
อันนี้บุตรชมพูอันนี้ไว้ตั้งแม่
ตั้งแม่ข้างหลังนี่จะเป็นโซนตั้งแม่ครับเพื่อน
ใช่ ใช่ไว้ตั้งแม่
นี่นะครับ
ค่ะอันนี้ตัดใจไม่ขายแล้ว
<laughs> เก็บไว้
<laughs> เก็บไว้
ตั้งแม่นะครับ
ใช่
รอดูลูกของเขามานะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์จันดำมิ้นด่างชมพูค่ะนี่ใบไม้ชมพูมาแล้วนี่ก็งัดต้นเมื่อกี้ก็งัดจากต้นแม่นี่แหละแม่เขา
ชมพู
ต้นเล็กกระจิ๊ดเดียว ต้องรีบงัดลูกออกไม่งั้น ต้นเขาจะไม่โต
แม่เขา จะไม่โตนะครับ
ใช่
นี่นะครับ นี่เลย
ค่ะเป็น ค่ะ บ้านสวนก็จะรกๆหน่อย
บ้านสวนก็
<laughs>
บอนสีก็มีอยู่นะครับเพื่อน
บอนสีก็มีค่ะ
ๆมีนะครับ
ค่ะ
นี่
มารับที่สวนก็จะเริ่มต้นที่กระถางละ40 3ต้นร้อยแล้วแต่ค่ะ มาดูที่สวน
3 ต้นร้อยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
บอนสีถ้ามารับที่สวนนะครับ
ค่ะ ค่ะเปิดให้ดูนิดหน่อยก็ได้ฝั่งโน้น
มาชมหน่อย
มา
ว้าวเราจะเปิดตู้บอนสีนะครับ
เดินมาเลยค่ะ พี่แอดมิน อันนี้จะเป็นตู้3ต้นร้อยนะถ้ามาที่สวน
ตู้3ต้นร้อย
ค่ะ
มาที่สวน
ค่ะมาที่สวน นี่
3ต้นร้อย
ค่ะ มาเลือกเอาเลย เลือกได้เลย
นี่นะครับ
ค่ะ
3ต้นร้อยตู้นี้นะครับ
ค่ะตู้นี้จะเป็น ราคาถ้ามาหน้าสวนก็จะมี50 80แล้วแต่
นี่ครับเลือกก่อนก็ได้
นี่ อันนั้นจะ
ตัวนี้ก็
นี่
นี่เลยตัวนี้จะสูงมากเลยเนาะ
อันนี้จะเป็นไซส์50 80แล้วแต่
ไซส์50 80
จ้า ตู้นี้
โอ้ตู้นี้คุ้มแล้วครับเนาะถ้ามาที่สวน
ค่ะ ถ้ามาที่สวนก็
ตู้นี้คุ้มเพื่อนๆ
เลือกเลยกระถางละ50 <laughs> แต่ยกเว้นชายชนนะคะชายชนจะอยู่ที่ 100ไหน
อันนี้ล่ะ
อันนี้ถ้ามาที่สวนก็50 บาท
โอ้ถูกมากเลยลูกไม้
ถูกมากอันนี้เพชรจรัสแสง
เพชรจรัสแสง
ค่ะ
นี่นะครับ
ส่วนมากลูกค้าเขาจะมาเลือกที่สวนจะได้ถูกใจ
แต่มาเลือกที่สวนถูกใจส่วนมาก
ใช่
FC มาที่สวนเยอะมากเลยครับ
ค่ะทุกวันเลย
ช่วง ทุกวันเลยวัน
วันหนึ่งก็
ประมาณกี่คน
3 คน 4 คนก็มี
ส่วนมากก็จะมาจ
จากสุรินทร์บ้างร้อยเอ็ดบ้างบุรีรัมย์บ้างลำดวนบ้าง
ากอำเภอใกล้เคียงและก็ต่างจังหวัดก็มานะเพื่อน
ค่ะ ค่ะมาตามช่องมือใหม่ลุยสวนเลย
มาตามช่องมือใหม่ลุยสวนครับ
ค่ะ FC ของมือใหม่ลุยสวน
พยายามมาวันพุธเพื่อนๆวันพฤหัสตอนเช้าจะได้เจอ
ใช่ จะได้เจอแอดมิน
แอดมินนะครับ
<laughs> ใช่
ตอนเช้าเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
โอเคคลิปนี้ทิ้งท้ายกันก่อน
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณ FC ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะที่มาอุดหนุนที่อ้อไอสวนอ้อมไม้ด่างบ้านสวนด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตามอ้อม ไม้ด่างบ้านสวนด้วยครับมือใหม่ลุยสวนแล้วก็เพจ
อ้อม ค่ะ ค่ะ
Facebook มือใหม่ลุยสวนแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับนี่ครับซื้อได้
ค่ะช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
ทุกช่องทางครับ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ